สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมอีกครั้งกับเบียร์ดิวดอลและ นี่ก็เป็นโปรเจกต์แบตเตอรี่กันต่อนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ
Fire!
ใน chapter นี้นะครับกำลังมันกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ผ่านมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ
They're circling around
ตอนนี้เราก็ถูกพวกหุ่นยนต์ไล่ล่าอยู่นะ ครับ
We'll take them out.
I'll back you up.
All right, go!
เราต้องมาป้องกันที่หลังรถนะครับตอนนี้ ยิงมันเข้าไปนะครับ ยิงมันเข้าไป โอ้เจอกับพี่เบิ้มของเรานะครับ
Son of a bitch!
แค่ ตัวถือปืนกลมายิงก็ลำบากแล้ว
Somebody shoot that bastard!
แล้วนี่ ต้องมาเจอแบบ ระดับตำนานเลยเนี่ย
The next wave is here!
กระสุนหมดเลย แล้วเราก็โดนโจมตีนะครับ ตอนนี้รถได้เสียหลักไม่เป็นท่าเลยนะครับผม เราต้องพยายามทรงตัวนะครับ เพื่อเดินไปให้ถึงข้างหน้านะครับ เพราะไม่งั้นเราจะ อาจจะตายได้นะครับ นี่ครับทรงตัว A นะครับ balance A balance A balance A เดินไปครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว balance D balance D โอเค กด D balance ได้ ต่อไปจะเป็นช่วงกระโดดแล้วนะครับ กระโดดกด F เป๊ะเลย รอดไปได้นะครับ
See? Just how I planned it.
Oh, I'm sure.
All right. Next up, Amada Corporation.
Guess we can finally take a breather. But they seem as desperate as we are.
ตอน นี้เราก็กำลังมุ่ง หน้าไปที่ Armada Corporation นะครับ
Must mean they got something they really want to hide. And that's a good sign.
So, we almost to Amada Corporation yet?
Relax. It won't be long now. Just a few more.
What's wrong?
I am picking up an unidentified thermal reading from behind our vehicle. It is quite massive.
Great. Now what?
Oh, no biggie. Just another enemy to take out.
Maybe you should have a look before you say that.
โอ้ บอสเด็กแว้นนะครับ <laughs> เจอบอสเด็กแว้นแล้วนะครับ ตัวใหญ่เริ่มเลย
I take that back.
อีก นิดเดียวก็จะถึง
Here it comes.
Armada Corporation แล้วนะครับ ก็ต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ น่าเหนื่อยใจ บอสเด็กแว้นเยอะยกล้อด้วย
Don't die! Dan, get that!
Hit the drive system!
เด็กแว้นเด็กแว้นไปยิงไข่เด็กแว้นยิงไข่เด็กแว้น <laughs> เอาล้อลงอีกกดยิงไข่เลย
Nice shooting! It's all yours now!
ยิงหัวเด็กแว้นเอ้ย missile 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 missile
Shoot it down!
missile แล้ว
Focus your fire where its armor's gone! That should do some damage!
เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วอู้ยโดนไปหนึ่งนัด มันยิงไปแล้ว
Why are you angry?
เอ อ
Can't figure you out!
ยิงหัวเด็กแว้นยิงหัวเด็กแว้น ยิง missile ด้วยยิง missile ด้วยเออ
All right!
Yes, sir!
เฮ้ย missile มาแล้ว missile มา missile มา ยิง ยิงดิยิงไม่โดนเอ้ยโดนแล้วอุ้ยเกือบ เอ้ยรอดไปได้ วิธีการชนะบอสตัวนี้นะครับอันดับแรกต้องยิงหัวให้ระเบิดก่อนนะครับ
Transform! Just afraid you'll both now.
They are closing in.
ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆใช้กระสุนไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ อุ้ยเมื่อกี้เฟคลางออกมานะครับแหมเซ็กซี่เชียว เย้หัวระเบิดแล้ว
Dan,
ต่อไปนะครับยิงไข่นะครับยิงไข่ ยิงไข่เด็กแว้นนะ
Dan, target that arm!
นี่ครับมันจะยกล้อออกมาอย่างนี้นะครับ ยิงเข้าไปครับ มันจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ต่อไปต้องยิงแขนนะครับถ้าเกิดมันไม่ยกไข่ขึ้นมาให้ยิงแขนนะครับ โอ้ ยิงอะไรเนี่ยไม่ได้โดนเลย เอานะครับเหมือนเดิมนะครับยิงไข่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ยิงแขน ยิงแขนข้างใดข้างหนึ่งให้ระเบิดก่อนนะครับโอ้ โดนไม่ใช่ โอ้โห นี่เรานี่เรา
Cannot go on for long!
ยิงแขนยิงแขน
Please, you must endure!
อ้าวหายไปไหนแล้วอ๋อ ยิงแขนนะครับยิงแขน เกี่ยวเด็กแว้นนะครับเราต้องฆ่าเด็กแว้นนั้นได้ ยิงแขนเด็กแว้นนะครับมันจะได้บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ ตอนนี้แขนสองข้างก็ได้พังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือส่วนสุดท้ายของหุ่นยนต์เด็กแว้นตัวนี้นะครับ เราต้องทำลายมัน
I got you! Jeez, you're heavy!
Balance ครับ balance balance ดีนะครับ เราต้องดึงเฟขึ้นมานะครับ A F A A F A
Shoes on the other foot now.
Huh. I guess we're
เอาครับกลับมายิงกันต่อนะครับ
Shit! This truck is totally shot.
ตอนนี้ก็เหลือส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ
All right, Not again.
เอาสิยกล้อขึ้นมา ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลยยิงไข่เด็กแว้นไข่เด็กแว้น มา เราจะไม่ใช้กระสุนสิ้นเปลืองนะครับเราจะ ยิงเฉพาะ จุดสำคัญเท่านั้น
Can I do this? Please, press the door!
มา ให้จริงยกล้อมันเลย เข้ามา ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเฮ้ยยิงเข้าไปยิงโดนดิโดนดิโดนแล้ว ทีนี้ก็ตายยากตายเย็น นี่เราอัดเข้าไปที่ไข่ พังเลยทีสิ
Get that!
เฮ้ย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  เฮ้ยเรียบร้อยนะครับ
It looks like we finished it this time.
แล้ว มันก็พังไปใน ที่สุด
You guys are amazing, and I'm really glad you're not on the other side.
รอดมาได้นะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ Armada Corporation
There it is. The Armada building.
Yeah,
ตอนนี้เราก็เห็น ตึก Armada นะครับ
guess you can't miss that.
Base to Beetle 2, are you receiving?
Beetle 2 to base. Where you been, Major?
Trying to reach you. Tracker shows you're outside Amida. Charlie and the others are on their way to rendezvous.
Got it. Beetle 2 out.
โอ้โห งามไส้แล้วล่ะ
Shit. Look out.
Incoming!
โตเกียวดิฟหรือเปล่าเนี่ย ดิฟรถ10 ล้ออะไรอย่างงี้ อ๋อโดนขังแล้วนะครับ ตอนนี้เราหนีกลับไปไม่ได้เรามีแต่จะต้องมุ่งหน้านะ
Shit! They're blocking our route.
Oh, then let's make them regret it.
Let's go.
Goddamn Homeland Affairs! The bastards were expecting us! There's no escape, Dan. We'll have to take him out.
เฮ้ยโอ้โห
Did you want me? About what?
เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้โห
Watch out!
โอ้โห
This cover is not the greatest!
missile โอ้ โอ้ย
It is of no concern! They are enemy!
โอ้ย
Hey, Dan! You okay?
บินเลยอ่ะ
Well then,
บินเลย อ่ะ
try not to get reckless, okay? What the hell? Shit!
เดี๋ยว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 ช็อปแป๊บ
Hey,
นึงช็อปกันช็อปกัน
you okay?
เวลาอย่างนี้ยังมีเวลามาช้อปปิ้งนะครับ เราจะต้องอัปเกรดโบ sonic charge ของเราให้เป็นขั้นสุดท้ายนะครับ เพราะว่าได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ shock blast นะครับ อัปเกรดให้เป็นขั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ความแม่นยำนะครับ วันนี้ต้องอัปเกรดนะครับ แล้วก็ magazine size นะครับ อัปเกรดให้สุด แล้วก็ damage นะครับ อัปเกรดให้สุดนะครับ ระยะการยิงนี่ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ไอ้ส่วนประเภท G กับ R นี้นี่รู้สึกจะเป็นการเปลี่ยนโหมด หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เราก็เปลี่ยนเป็นโหมดที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ normal แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น G หรือเปล่า โอเค เปลี่ยนเป็น G นะครับ จะเป็นโหมดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ อัป rate range ของปืนนะครับให้ยิงได้ไกลขึ้น แล้วก็ rate fire เอาให้เต็มนะครับ โอเค คราวนี้ปืนของเราก็จะสมบูรณ์แบบนะครับ ช้อปปิ้งอันนี้นะครับ โอเค อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ก็เป็น trick เล็กน้อยนะครับ ในการอัปเกรดปืนนะครับ
The situation is still within my parameters. Do not worry.
Nah, I'm fine. I can handle this no problem.
แล้วทีนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ากระบอกยิงเลเซอร์ของเราจะเปลี่ยนสีไปนะครับ พอเราลองกดยิงดูมันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
Sure thing!
บึ้มโว้วเชิดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กระสุนมันอาจจะวิ่งช้าลงหน่อยนะครับแต่ผมว่า damage ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
Ah, fine.
ดับไปแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ
Most difficult battle. Shit! We gotta do something.
ลุยกันต่อครับ เอาตัวนี้ให้ลงให้ได้นะครับ
We're not in a tough spot yet.
ยิงหน้ามันเลยครับยิงหน้ามันเอ้ยอย่าหันมาทางนี้ดิเอ้ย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 เฮ้ย
Dan, you okay? Should I come help?
มึงกล้าถามกูเหรอกูโอเค ไหม
You can handle yourself, then fine. But don't get careless. Let's finish them off quickly.
That one, you owe me for.
ร้องสิว่าโอเคโดนไปขนาดนี้ ยิงครับวิ่งไปครับเราเป็นสาย เถื่อนเลยครับยิงไปอัดหน้ามันอย่างนี้ อัดหน้ามันโอ้โดนเหยียบ อัดหน้ามันอย่างนี้นะอัดหน้ามันอัดหน้ามันนะอัดหน้ามันเราเถื่อนอยู่แล้วนะ เออพังพังเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
Shit! More enemies incoming!
สายเถื่อนอยู่แล้วนะ
We're running short on ammo!
ครับ
Death by the mother corporation right before our eyes.
อะไรมันมากันทำไม
That howitzer did not explode.
เนี่ย โอ๊ย
Perhaps its drive system is still intact.
โอ๊ย
So, what if it is?
If it is still intact, I might be able to hack into it.
Are you saying we could use that howitzer against them? You really think it'll work?
Leave it to me, mademoiselle. Now, we must hide until my hack is complete.
Our options are pretty slim.
โอ๊ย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 
So, go for it.
Dan, we have to find a good place to hide!
มันยิงมาจากไหนวะเอาข้างบน นี่ไง
That looks like a good place over there. Let's go!
มันบอก let's go แล้วอ่ะไปดิ
The enemy's faltering. Hang in there.
ไป
Connection complete.
เข้าไป
Commencing system infiltration.
We should be safe here. Now we just pray that Kane can hack in.
เอาละครับ แดนของเราเอ้ยไม่ใช่แดนแคนนะครับ มาแฮกระบบหุ่นยนต์ตัวใหญ่นี้นะครับ เพื่อให้เราสามารถควบคุมมันได้นะครับ
Hacking complete. This howitzer is now under my control.
Hacking complete มันอยู่ ใต้การควบคุม
You really do come in handy.
ของผมแล้ว
You're the best, Kane.
Monsieur, I have linked the howitzer's control screen to your PDA.
ยอดมากเลย แคน
You can control the howitzer from there.
Nice! Time to smack the bastards down, Dan!
เอาละครับ เราก็สามารถควบคุมไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ได้แล้วนะครับ โดยภารกิจหลักของเราในครั้งนี้ก็คือ จะต้องฆ่าไอ้พวกนี้ให้หมดนะครับ ฆ่าด้วยความป่าเถื่อนนะครับ ไม่มีอะไรยากเกินไปนะครับ เรื่องทำลายล้างนี่ขอให้บอกนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่โดนเยอะอย่างนี้เนี่ย โอ้ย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  เฮ้ยใครแม่งยิงเลยวะ มองก็มองยาก โอ้โหตายเถอะ
Whoa! That thing packs a punch.
นี่นะครับ อัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ยิงไปเรื่อยๆนะ
Let me try that thing when you're done.
ครับจนกว่ามันจะตัดเป็น คัตซีนนะครับ
Hey!
นี่นะครับ ยานนะครับ ยานที่บินมานะครับ ยิงด้วยนะครับ อัดเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ โอเคนะครับ
So,
ตอนนี้เรา
it's not just the girls you have a way with, huh?
ก็ได้ทำลาย monster ตรงพื้นที่ตรงนี้ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
Man, I'll just forget you said that. Along with most of the noises I hear coming out of your face.
โดยที่เลือดเหลือแค่ 2% นะครับ
Okay, we made it to Amara.
Yeah, but what now? The gate's shut tight.
ภารกิจต่อ ไปนะครับก็คือทำลาย
Pretty simple, I say.
ประตูนี้นะครับ
We blow it to hell with the howitzer.
เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ทำลายประตูนี้เป็นที่เรียบร้อย
Okay, slip into Amara.
ตอนนี้เราก็สามารถ เข้าไปใน Armada Corporation ได้แล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่อาม่าแล้วนะครับ <laughs> Armada เหลือเป็นแค่อาม่านะครับ บริษัทอาม่า Corporation นะครับ
信じられねえな。
これは計算通りじゃなかったんですか？
口には気をつけろ。交通課に戻されてから悔やんでも遅いぜ。
黒沢、応答せよ。
はい、聞こえてます。
すぐに撤退するんだ。あとは天田社のセキュリティに任せろ。
ここは私の管轄です。天田社にどんな権限があってそんなことを。
内務省からの命令だ。いいからさっさと引け。
こっちは命を張ってやってるんです。それでも黙って引き下がれと。
立場をわきまえろ、黒沢。内務省もお前の働きは認めてる。だが今は引け。天田社のビルには一歩たりとも入るな。
わかりました。信じられるか。
何をです？いやー、雑音がひどくて何も聞こえなかったものですから。
俺についてきたって出世の足しにはならないぜ。
当たり前ですよ。こんな大きな獲物を見逃すわけにはいかないでしょう。
誤解してた。お前話せるやつだな。
余計な口を聞いてもいいですか？
いいだろう。
黒沢さん、見る目なさすぎですよ。
おいおい、油断するとすぐに交通課へ逆戻りだぜ。よし、突入だ。